สวัสดีค่ะ IKKIMPIM นะคะ
สวัสดีครับกระตั้วครับ
คลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปพิเศษสำหรับรายการมาโชว์คลิปค่ะ โดยที่วันนี้นะคะพิมจะสอนคุณผู้ชายนะคะทำความสะอาดผิวหน้าให้กับคุณผู้หญิงนะคะ เดี๋ยวให้คุณกระตั้วแนะนำเหตุการณ์ที่เราจะต้องเจอกันบ้าง
อ๋อสำหรับเหตุการณ์ที่เราอาจจะเจอนะครับสำหรับคุณผู้ชายนะครับเอ่อคุณผู้หญิงเนี่ยอาจจะต้องทำงานหนักมาทั้งวันเนาะแล้วระหว่างที่รอคุณผู้ชายอาบน้ำเนี่ยอาจจะเผลอหลับไปก่อนโดยที่หน้านี่ยังเต็มอยู่จริงไหมครับอ่าหรือว่าอาจจะไปปาร์ตี้มาแล้วก็แบบว่าโอ้ไม่ไหวอย่างเงี้ยแล้วก็หลับไปก่อนโดยที่หน้ายังเต็มอยู่เหมือนเดิมเช่นเดียวกันโอเคแล้วเราเนี่ยจะมีวิธีการดูแลคุณผู้หญิงยังไงนะครับเดี๋ยวให้คุณพิมพ์เนี่ยแนะนำตัวเดี๋ยวตัวจะทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ
อ่า เออ เออ ถูกต้อง เออ สำหรับอุปกรณ์นะคะที่คุณผู้ชายจะต้องเตรียมมีสำลี
สำลี
น้ำเปล่า
น้ำเปล่า
ก็เป็นออยอะไรก็ได้ ทิชชู่เปียกนั่นเองนะคะ เป็นทิชชู่ที่สำหรับเอาไว้เช็ดเครื่องสำอางสำหรับขั้นตอนแรกนะคะ สาวๆบางคนอาจจะติดขนตามา เพราะฉะนั้นกระตั้วดึงขนตาให้ดิฉัน เทออยพอประมาณนะคะ นั่นแหละ แล้วก็เช็ดให้ทั่วใบหน้าของสาวๆได้เลย
เริ่มต้นจากตรงไหนดีก่อนครับ
เริ่มต้นแบบเว้นช่วงตาไว้ เช็ดออกไปค่ะ ไม่ต้องเช็ดเข้า อย่าสวน อย่าสวนรูขุมขนเดี๋ยวสิวขึ้น
แต่ว่า
เบา เดี๋ยวหน้าเหี่ยว
ต เดี๋ยวอย่าลืมนะว่าเมาอยู่ เมา เมาเมาเมา
เมาอยู่
เมาเออทำงานหนักไงทำงานหนัก
ถูไปเรื่อยๆจนกว่าสำลีมันเริ่มจะไม่มีแบบเป็นสีน้ำตาลแล้วอะค่ะ
ไม่มี
คือไม่มีคราบเครื่องสำอางประมาณนั้นอะ
จนมันหมดหมด หมดกันแล้วนี่ก็ไม่สมสมจริงขนาดนั้นก็ได้หรอก จะต้องโอ้โหหมดแรงโอ้โห
โอ๊ยเล็บอะ
เย็นๆมีที่ไหนเล็บเนี่ย
เล็บโดน มันขูดอยู่เมื่อกี้
แล้วเออแล้วเช็ดคิ้วเลยปะ
เช็ดให้หมดเลยคิ้วอะเบาๆเบา
เออดีนะออยนี่มันเช็ดออกทุกอย่าง
ๆมันเช็ดออกทุกอย่างแหละออก
แล้วลิปปะ
ลิปก็ออก
อ๋อ
ออกหมดอะ
ไม่ใช่หมายถึงลิปออยอะ
ลิปออยอะไรวะ
ดูไม่ดูดูไม่ดูอะ
ไม่เสียตังค์เหรอ
เออเห็นมันยังรู้เลย ถ้าออยไม่มีนี่เอาลิปได้นะครับ มุกเด็กปสอง
เดี๋ยวไปสนใจมันเอาอีก
อันนี้โอ้โหไปนอนให้เห็บกัดหน้าทำไมเนี่ย
ไฟ
อ๋อ
เจ็บ
นึกว่าเห็บ
ถ้าจะแรงขนาดนี้ก็
อ๋อเมาอยู่ โอ้ถ้า
เมาเมา
กลับมาเจอสภาพนี้นะก็ปล่อยนอนอะ เอาน้ำสาดเอาเถอะ
แกน่ากลัวว่ะโอ้ยจะถูกขนาดนี้ก็
มันจะง่ายนะครับ
เราก็จะเช็ดปากกันบ้างปากก่อนง่ายสุด ไม่ใช่แกฉัน
อ๋อฉันอ๋อเธอเหรอไม่ไม่เอาวันนี้เดียวเองทำปากดีๆดิ เออ
วิธีการเช็ดตาคือโปะลงไปเลยค่ะเดี๋ยวฉันสาธิตให้ดูข้างหนึ่งก่อนดีกว่าโปะลงไปเลยค่ะ ก็คือเขาหลับอยู่เนาะก็โปะไปอย่างเงี้ย
นับหนึ่งถึงสามสิบเร็วเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ
โอเคแล้วก็ให้ลูดลง
รูดลง
ลูดลงอย่างนี้ ฟึ่มรูดออกก็ได้รูดออกข้างก็ได้ง่าย
เอาดูต่อครับ
อ่ะรูดออกข้าง
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ
ลูดถึงคิ้วมึงหลุดเลย
<laughs> โอ๊ยเบาๆดีไม่ค่อยหลุดใช่ปะ
โอ้ยตกใจมันน่ากลัวกว่าที่คิดนะ เบื่อเม็ดเฉาก๊วยที่ติดอยู่ตรงนี้จริง
ใช้กระดาษนะคะทิชชู่เปียกค่อยๆเช็ดใบหน้าอันนี้คือทิชชู่เปียกส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมีเนื้อค่อนข้างหยาบเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปเช็ดแรงเดี๋ยวเขาตื่นคือทิชชู่เปียกเนี่ยมันค่อนข้างจะฉ่ำน้ำพอสมเออ ก็คือมันจะช่วยเช็ดความมันของ oil เมื่อกี้ออกได้แต่ว่าบางคนเนี่ยเขาอาจจะใช้รีมูเวอร์แทน oil สำหรับดิฉันว่า อีนี่เมา
ผมว่าบางทีผู้หญิงอาจจะล้างไม่สะอาดก็ได้แต่ผู้ชายเนี่ยแรงดี
เอาน้ำเปล่านะคะชุบกับไอทิชชู่เปียกเมื่อกี้นี้แหละ
คือทิชชู่ทิชชู่เปียกของเราเครื่องสำอางเนี่ยเขาจะมีพวก น้ำแร่น้ำรีมูเวอร์อะไรของเขาอยู่แล้วนะคะ ซึ่งมันก็จะช่วยล้างเครื่องสำอางได้
อ่าไป
คือจริงๆมันมีอีกขั้นตอนหนึ่งนะคะใต้ตาถ้าเกิดว่ามันไม่สะอาดก็ต้องใช้เขาเรียก cotton bud อะ ค่อยๆแยงแต่ว่าอันนี้คือ basic ประมาณนี้ก่อนก็ได้นะวันนี้ก็ น่าจะได้ ความรู้อะไรบ้างได้ประโยชน์อะไรบ้าง
นิดๆหน่อยๆอืม ใช่
นิดหนึ่งนะคะ
อย่างน้อยก็เป็นการดูแลเบื้องต้นไม่ยากเกินไป
โอเคนะคะยังไงก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า
โอเค ครับผม เราเจอกันติดกันที่ไหนพิมพ์
ติดตามหรอติดตามได้ที่
อืม
Channel IKKIMPIM นะคะ
พิมพ์พิมพ์ครับ
I W K I M P I M พิม
ครับ
แล้วเจอกันใน Channel ค่ะ
บายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ